สวัสดีครับพบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางยโสตลาดนัดบ้านเชียงหวางยโสประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2568 บรรยากาศกะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าพี่น้องทุก ตลาดก็เปิดทุกวันอังคารนะพี่น้อง ยโสก็เซ็น ออกมาจากยโสก็ฟัง ทางไปโรเอ็ดแล้วพี่น้องทางไปโรเอ็ด ห่างจากไฟแดงประมาณ3 หรือ 4 โลประมาณนี้แหละพี่น้องฟังกันมาแต่ยโสกับฟังซ้ายมือพี่น้อง ตลาดงัวคึกคืนยุบน้องเป็นตลาดใหญ่ คนก็ซื้อขายดีมาเฮ็ดเวียดกับเขา งัวก็ขายดี ผู้ใดเสียงัวมาขายกับตัวใหญ่ๆดอกพี่น้องตัวใหญ่ตัวอ้วน แม่ลูก พิจารณาไป อยากได้ขายกับมาสนามเพิ่น ตลาดนัดเพิ่นก็นัด พ่อค้ามาซื้อ ที่สนาม นะจุงไปพี่น้อง มานไปครับพ่อจักบาทล่ะ แม่บ่ จักบาทแม่ลูกนี่
ขายต้น
โอ้จักบาทล่ะนี่
42
42,000พี่น้อง42,000สูงหลายไปได้แม่มัน
147ครับ
147เนาะลูกเราเป็นลูกผู้ใดนี่
ลูก31
โอ้นี่ลูก31พี่น้องลูก31สูงกับแปะทอกันนะพี่น้อง สูงกับตามนี้เราพี่น้องลูก31ปะนะ47,000โอ้ตัวงามดีพี่น้องตัวงาม สูง147โค้งท้องใหญ่อ่างลึกพี่น้อง นี่อ่างงาม ซื้อไปเลี้ยงกับประมาณนี้แหละพี่น้องหางกันเลยเขาพี่น้องน้ำรางน้ำนึ่งกับงามดีอยู่47,000ลูก31แล้ว เราได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ตัวเดียวครับ
อ๋อลูกแรกอีกตั้งหากพี่น้องลูกแรกอีกตั้งหาก
สดดี
เราสดสีสดใสดีลูก31บ่มีตำหนิเลยงามโอ้งามงาม พี่น้อง47,000เนาะพ่อเนาะ
42,000
42,000อ๋อ42,000พี่น้องโอ้แน่แน่เมื่อมันบ่แม่นมันสิขึ้นแล้วบ่นี่
จักครับ
ใกล้เดี๋ยวนี้เนาะนี่เนาะใกล้เจ้านมนี่ก็แม่นแล้วต่อเอาเบอร์โทรหน่อยครับพ่อให้
087ครับ
087 802
802 4790
4790โทรเข้ามาหาเพิ่นเด้องัวมาใส่ครับ
ธีรภูมิ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเนาะเสรภูมิร้อยเอ็ดโทรเช็คโทรถามเพิ่นเด้อพี่น้องนี่คันตัวนี้ขายไปก็หายไม่เว้าไปเนาะพ่อให้เนาะ
แม่นแม่น
หายไม่เว้าไปเว้ากันยาวๆกันไป
ลูกตัวนี้ จริง
คันอยากได้ช่วงนี้ก็โทรหาเล่าเลยพี่น้องโทรหาเล่าลูกก็สดดีพร้อมนี่เทพสามอ้าวโทรเช็คโทรถามอ้าวมันพ่อให้สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวมันพ่อ อ่ะนี่อีกแม่นึงเนาะพี่น้องโอ้ลูกเดี๋ยวนี้แม่นี่ก็งามดีพี่น้อง เอาสวัสดีครับ
ครับ
มันไปมานี่
บ่
จักบาทละแม่นี่
โอ้ย30,000ไปครับ
มันเป็นแปรถ่วมก้นหมดเนี่ย30,000ไปจังสูงหลายไปไหน
สูงอยู่ที่100
30,000ไป30,000อ่อนๆเนาะ30,000ไปสูงสูงคุณบ่สูงหรือต่ำ
บ่
30,000เท่าไหร่
บ่สูงดอก
30,000เท่าไหร่
ห้องเครื่องล่ะ
35,000 35,000ต่อเอานี่ลูกตัวผู้เนาะรวมเป็นลูกผู้ใดลูกตัวผู้ ฮะ ลูกผู้ใดลูกผู้นะ พี่น้องลูกงามดีเอาเบอร์โทรมาได้นี่
092
092
60535
6535
84
84
ครับผม
อาจสามารถเนาะงัวมาแต่อาจสามารถโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปเอาสวัสดีครับ มาซื้อมาขายพอได้ไป ยังมึงเอามึงก็คักอันใดถือใจเอารวด แพงว่าได้ถือใจเนาะพอเนาะ ผู้ซื้อเพิ่นว่าแพงว่าได้ถือใจเพิ่นพอนะแม่เนาะพอเอามึงคักๆเด้อพอห้อยเอ้ยพอไอ้ซื้อผู้ซื้อ มึงห้อยผู้เพิ่นมั่นใจละจังซื้อเพิ่นเอามัน เพิ่นก็มาซื้อมาขายพี่น้อง อันนี้ก็สิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้อง ช่วงนี้เขาขาดต้นคนก็สิเริ่มซื้อเริ่มขายกันเด้อพี่น้องเอ้ยซื้องัวของพอมีตัวนี้ เอ๊ะ พอมีห้อง 35,500 4,000 ก็จะบ่ตกว่ะ
ให้พันเดียวก็ผู้ให้
เอ๊ะ อ่ะพอมีก็สิขายของเอาสวัสดีครับพอมีเอามันพอมีมัน เอาสิหมันเนี่ยนะเป็นไงพอ
อยากได้อยู่ไงยอมพวด
พอให้ไอ้เรายอมเขาเปียงซาดกันขายให้ทางรถไฟได้เงินบ่หน่อยล้านไหม ทางรถไฟพาหน้าได้เงินบ่หน่อยล้าน <laughs> นี่ให้ลูกชายเพิ่นแล้วนะ เอาขายเพิ่นไปพอมีเอาพอมีเราก็ขายอยู่เอาพอมีเราก็สิขายไปพี่น้อง เอามึงไป การซื้อขายงัวกะมึงก็พิจารณาไปเพิ่นสิซื้อสิขายกันอยู่นี่ก็ตัวใหญ่ๆงามๆเด้อพี่น้องนี่คือเรียบร้อยแล้วนี่ป้ายสีแดงๆ เอา โอ้ของพ่ออัน ดีเจคมสันนี่งวดตัวใดน้อมื้อนี้ว่าท่านใดอ่ะ เดี๋ยวเอาให้เพิ่นเว้ากันอยู่พุ่นดีเจคมสันเพิ่นเว้ากันอยู่ข้างในพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัว เอาเข้ามาโซนทางเขาพี่น้องโซนทางเขาทางทิศใต้ สวัสดีครับเป็นไดได้ไป
เบิดแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
หามาขายครับ
เรามาซื้ออีกว่านี่ซื้อเพิ่มบ่
ซื้ออยู่บ่ทันได้
บ่ท่านใดมันนะหาว่าท่านใดพะนะเราก็ทั้งซื้อทั้งขายจับจกตัวนั้นใส่ตัวนี้ไปเพราะปะนี่เราพ่อห้อยก็ได้พ่อห้อยเพิ่นมาสนาม บางครั้งพ่อห้อยเพิ่นก็บ่อยากออกสนามบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาหาซื้อในสนาม แล้วเอาสนามนี่ไปขายสนามนั่นแล้วแต่สิเฮ็ดไปแล้วพี่น้องเทคนิคไปเทคนิคมันเนาะพ่อเนาะ เอ้ยแม่เนาะพ่อหมานสวัสดีครับพ่อหมาน เอาสนามไปสนามนี่แล้วแต่เทคนิคสิเฮ็ดไอ้ว่าแต่มันได้เงิน ได้หน่อยได้หลายเพิ่นก็บ่ว่ากัน คันออกบ้านนอกคันว่า เว้าไปเนาะพ่อห้อยเพิ่นไป โอ้นี่จักบาทละครับแม่ห้อยสวัสดีครับ จักบาทละนี่
สาวกว่า
ซาวกว่าตามยังไงเนี่ย
ตาแหวน
อ๋อนี่งัวตาแหวนวะนะนี่งัวตาแหวน
เขาแก้ว
ตาแหวนเขาแก้วพะนะงัวถือโศกถือโยก ถือสตาผู้ใดก็พิจารณาเด้อพี่น้องนี่ 20,000 กว่านี่พี่น้อง 20,000 กว่าแล้วลูกจักตัวละครับนี่
มันสิได้ลูกประมาณ3
สามตัวแล้วเนาะแม่แยกลูกเนาะแม่แยกลูกเท่าไดก็
ได้เสา26,000
26,000เบอร์โทรมาเนี่ย26,000เนี่ย เบอร์โทรมีบ่ จำได้บ่
เห็นบ่ฮักก่อน
ฮะ
เพิ่นโทรนำข่อยขาย
ไอ้ยังก็
<laughs> ข่อยขายแล้วเขาเจ้าก็โทรนำ
เต้
<laughs> ว่าให้ดอก <laughs> ขายสิขายมื้อนี้ล่ะ
โอ้ อ๋อเราสิขายมื้อนี้พะนะเพราะว่าเที่ยวบ่หัน
เขาเจ้าให้ไปหลายคนละ
คนโทรมาแล้วแต่นี่เขาเจ้าสิขายอยู่นี่
เพราะว่าอยู่ไกลๆเขาเจ้าโทรนำแหมโอ้ยที่ตนศาสตร์นี่เนาะข่อยมักงัวเจ้านี่พะนะ
เต้ เอาตัวไม่ว่าก็บ่บอกเพิ่นไปเนาะเจ้าก็ได้เจ้าก็อย่าบอกขอรอเด้อ
มันอยู่ไกลกันอยู่ไกลกัน <laughs>
ไกลกัน ไกลกันก็โอ้ยบ่มีค่าส่งก็หยังก็เว้าเพิ่นไปแต่เว้า
เพิ่นก็อยากให้ไปส่งโอ้ข่อยขายแล้ว
โอ้ยแม่นอยู่ดอกนั่นเอามันธรรมดาล่ะแม่ฮ้อยอันแต่ว่าเที่ยวนี้เราสิขายอยู่นี่พะนะ
เพิ่นให้ไว้หลายคนแล้ว
แต่ว่าให้หลายๆคนแล้วก็มีเป็นตาได้บ่ล่ะเอาสิได้อยู่เนาะ
พอได้เล็มอยู่ดอก
พอให้เล่มอยู่พะนะเอามันมันแม่ฮ้อยเอาสวัสดีครับเอาเที่ยวรุ่นจังหวะกันเนาะแม่ฮ้อยเนาะเที่ยวรุ่นจังหวะกันพะนะ เราได้ขายเราก็คนโทรมานัดก่อนพะนะบาดนี้ ส่งไก่เพิ่นก็เลยบ่ได้ขายกัน เพิ่นก็ขายไปแล้วเพิ่นก็ สิหากินแบบตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ยังเรียบร้อยแล้วพ่อปล่อย
ก็แม่นอยู่เฮียน
ให้ยักบาทล่ะ
เดี๋ยวหมื่นพัน
10,000
เพิ่นให้
10,000ไปนะ10,000นี่10,000แต่ว่าเพิ่น9,500ไปซื้อเอาตัวใหม่มานะอ้าวเงินจะโอ้เอามานะโอ้ยเอามาดิเอาเงินเจ้าไปมานะเอา
มันคือเงินเก่าที่ผ่าด้วย
มันได้บ่ทำไม โอ้ย เนี่ยงวดตัวนี้10,000สิให้9,500ไปนะ
ขาย
ว่าขายไปนะอ้าวพอปล่อยเราสิขายอยู่พี่น้องเราสิขาย เอาพอปล่อยมันพอไป เอางัวไปนะอ่ะนี่แม่ลูกจักบาท จักบาทบ่ จักบาทละพ่อคู่นี่ ฮะ27,000แม่ลูกลูกตัวเมียพี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมียผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไปนี่โครงสร้างกัน นี่ละหัวขาดเราอีลูกแค่ตัวเนี่ยเหมือน ลูกตัวเดียวพอนะ นี่ลูกตัวเดียวเอามีเบอร์โทรมาฝากเบอร์โทรนะ080 747 5908โทรเข้ามาเด้อยาโสนะ นี่พี่น้องหนาเราเป็นลูกผู้ใดล่ะหนาเราเนี่ย โง่จากเนาะแต่ว่ามันก็ดูดีอยู่เนาะหน้าตาเราก็งามเราเลยลูกแค่ตัวแล้วนี่ อะไรตัวเดียวผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องนี่เอามันพอมัน ส่วนซื้อขายงัวก็คึกคืนนะพี่น้องคึกคืนอยู่ สวัสดีครับพ่อลบ จักบาทละพ่อลบมื้อนี่ นี่16,000นะแม่มันเด้ ตัวใหญ่เด้
บ่แม่นขายไปแล้ว
ตัวนี้16,000แม่ขายไปแล้วนี่16,000นี่พี่น้องผู้ใดสนใจห่อห้อยลบ นี่แข้งขานำล่างนำนึ่งก็งามดีเนาะพ่อลบเนาะสูงหลายไปได้เลยร้อยเท่าใดสูงมันน่ะสูงแม่ตัวนี้
มัน140
140ได้เนาะพ่อลบเนาะเราแม่นี่จักบาทนี่
14,000
14,000 เอาโทรมาเอาเบอร์ลบมาเบอร์
082
082 29 11069พ่อให้ลบยาโสเนาะพี่น้องเอาโทรเช็คโทรถามพ่อให้ลบกันไปอ่ะนี่พี่น้อง
29 110
แม่แยกลูกแม่สาว ตัวนี้คือแม่แยกลูกตัวนั้นแม่สาวพี่น้องของพ่อให้ลบ น้ำลังน้ำหนึ่งก็งามอยู่หางก็เลย เขาอยู่พี่น้องหางมันเงาดีลากดินผู้ใดสนใจโทรมาหาพ่อห้อยลบเพิ่นไป คนก็มาซื้อมาขายดีอยู่ในงัวก็ได้พี่น้อง อ่ะ <laughs> นี่แม่สาวหน่อยอ่ะรถก็แล่นออกแล่นเขาเอาให้เพิ่นออกไปก่อนพี่น้องให้เพิ่นออกไปก่อน จักบาทละพ่อแม่เนี่ย
จะเลยครับอาจารย์
เอาสวัสดีครับพ่อไปบุญ
ครับสวัสดีครับผมจะมาผมที่เห็น ที่
หมานไว้พ่อไปบุญ
กับพ่อได้ค่าน้ำมันค่า ปลาทูเข่งปลาทูเข่งละ30 40 บาท
<laughs> เอาเขาก็แถมทั้งเข่งอยู่ดอก
แต่มันได้หน่อยก็พอสมือนี่มันเป็นไงสมือนี่ก็จะมาวางกัน
พ่อไปบุญก็ย่อมมาได้เด้อนี่ก็ได้
เสียไปได้กุ้งมังกรร้อยละ1,100 1,200นี่
เออ
คือสิได้
เออก็อยากกินอยู่ดิทำไม
ทำไมได้จะว่าเจ้าข้าซื้อกินก็ได้ซ้ำนี่นี่
เออนั่นนั่นนั่นนี่ว่าไปบุญ
ตายบ่ เจ้าไปว่า ถูกน้ำเด่นมันแม่นถูกน้ำกินก็เป็นคือกันคือมือของมันแพงของกินมันแพง
เออ เออถูกน้ำกินก็มีเนาะพ่อไปบุญเนาะ ยาสบาถูกน้ำเด่น
ตำซั่วตำทะเลตลอดนั่นพวกละ
ก็ได้
400 500นั่น
เออลองมึงเถอะนะว่า
ถูกไปทั่วแม่นห่วย
เออ กันเด็กตั้งแต่
คือมือนี่
บ่หุ้งกันน้อยเราบ่หน่อยบาทเนาะ
ปลาดุกน้อยเขารอบตัวนึงเขาก็พ่นกินเขาแล้วแล้วเก็บปลาเกษตรน้ำขางของงัวเขาเรียบร้อยแล้วนึงว่า
เออ เออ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 โอ
แต่เขาบ่ได้ยากเลยนั่น
้ยเออเอา
ยากอื่นบ่แซ่บหรอกผมบ่มัก
แม่นอยู่แม่นจักบาทละพ่อเนี่ย
เออ
15,000บ่ โอ้15,000 15,000พี่น้อง15,000
ตัวได้เลย
อ๋อนี่พ่อพี่บุญ15,000แม่แยกลูกเนาะพ่อเนาะ
ฮะ โอ้ยลูกมัน
เออหมื่นเท่าไรก็
โอ้ย
15,000บ่เอามีเบอร์โทรบ่พ่อ
3 บาท
อ๋อพ่อมีเบอร์โทรนะมานำกันนี่เนาะ
ตายเลย
มานำกันนี่พี่พ่อไปบุญเพิ่นกำลังต่อกันอยู่พี่น้องเพิ่นบอกเพิ่นว่าไปเอาจักบาทนะครับโอ้นี่สายหูแท้เด้อพี่น้องนี่
32,000ครับ
32,000ผู้ใดสนใจสายหูตัวนี้แม่นได้แท้ละนี่เนาะอันลบไปลูกผู้ใดนี่
จักผมไปถามมันครับ
32,000จำมาได้เนาะ32,000พี่น้องโอ้นี่สายหูพี่น้องผู้ใดสนใจสายหูกับตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเอาให้ผมทายให้กติทายให้อยู่นี่ล่ะเบอร์สายหูก็ได้นี่ หูยาวอยู่พี่น้องหูยาวอยู่สายหนาโหนกหนานุ่นดีอยู่สูงหลายไปไหนล่ะพ่อนี่ สูงหลายไปไหน
ว่าเด้อบาท
สูงก็พอดีเนาะมีเบอร์โทรป่ะพ่อเอาเบอร์โทรมาเนี่ย
086
086
152
152
52
52
62
62เอาโทรเข้ามาเด้อง่วงมาใส่ครับ
ได้นี่ครับใกล้ๆนะครับ5 กิโลฝาก
ยาโสนี่เนาะง่วยยาโสเฮาพุ่นน่ะสนใจโทรเช็คโทรถามพอเป็นคำมันยั่งก็บอกกันไปเนาะพ่อเนาะคันบ่ยั่งก็โทรเช็คโทรถามหาไม่ก็บอกกันไปเนาะพ่อเนาะหาไม่บอกกันยาวๆไปเด้ออ่ะ สวัสดีครับพ่อห้อยไอ้ดีเจคมสัน
วันนี้มาซื้อบ่ได้มาขาย
สายา ดีเจคมสันลูกรอ
รอบ่แล้วปูนมันเหมือนก่อน
รูปรอไม่ รอบ่แล้วปูนเบิดก่อน
คันปูนยังเครื่องสอบสิให้คนนี้
เฮ้ย
ตอนนี้ได้ตะแคหน้าทางดังเป
เนี่ยได้นะทางนั้นไป
ยางเซ่เป็นบางโอกาส <laughs> ลมลุกคุกคาน
เอาสวัสดี สวัสดีครับมื้อนี้เอ
เจริญพร นาญาติโยม้อาตมา
ยเป็นพระไปแล้วบ้าน <laughs> บ่ให้
เจริญพรนาญาติโยม
ครับผมครับผมเอา ไอ้ดีเจคมสันแล้วก็ ไปแล้วพี่น้องเอา
เดินกับมือซี
โอเคก็ทำกันสวัสดีครับจักบาทแล้วเนี่ยแม่สาวน้อยนี่20,000พะนะนี่แม่สาวน้อยงามๆนี่พี่น้องโอ้แม่สาวน้อยสูงกับพร้อมงามนี่น้องสูง104อ่อน3แก่ๆแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อเพิ่นไป นี่ครับพี่น้อง มีเบอร์โทรพอ เอาเบอร์โทรมาแน่พอสั่ง
0933
09 0 09333
59282
5928ยังก่อน5928
2
2 59282เอาของพอสั่งโทรมาพี่น้องนี่แม่สาวแม่งามพี่น้องเครื่องก็ดำดีพี่น้องเครื่องก็ดำดีอ่ะ เอาบรรยากาศซื้อขายงัวก็ขึ้นนะพี่น้องเขาก็เริ่มหมอกเริ่มมั่นสถานที่ก็สิเริ่มมีหมองเกี้ยวหมองหยังแล้ว ก็สิเริ่มได้เฮ็ด ได้ปล่อยได้วันเถาผู้มีที่สวัสดีครับ <laughs> พอหอยเพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นก็ เตรียมไปแต่ฉีกกวกได้กระดาษเพิ่นก็ได้เอา สวัสดีครับพอให้
สวัสดีครับ
หมานคือซื้อไป
หมานตัวหนึ่ง
หมานตัวหนึ่งตัวนี้พอท่านหมาน
บ่
ตัวนี้ยักหมื่นนี่
25 ห้อง
25 โอ้แม่สาวหน่อยเนาะเราเป็นลูกผู้ใดพอหมานนี่
68
68พะนะโอเค68พี่น้องพอหมานนี่ของพอหมานพี่น้องเค68สูงมา144บวกเนาะ เซียนออน3แก่แล้วพี่น้องนี่เซียนออน3แก่ลูก68พะนะโอ้ยสนใจโทรมาเด้อเอาเบอร์โทรพอหมานมา
081
081
928
928
1933ครับ
1933โทรมาของพ่อหมาน
ครับขอบคุณครับหัวหน้า
ครับผมนี่ครับสวัสดีครับ อย่าร้อยเอ็ดนะพี่น้องเราเจอโคนไส้พี่น้องเอาไปเลี้ยง
ใครเอาไปเลี้ยงเด้อง่วงงามราคาถือ
งามพี่น้องงัวงามราคาถือ
ตะกี้6-7 หมื่นพุ่นละซ้ำนี่
แม่น ตอนนี้ครับมันยั่งเนาะขันบ่ยั่งก็ให้พอหมานหายไหมเนาะให้พอหมานหายไหมเด้อเอา
ยังโทรถาม
มัน ครับ
ใส่ปุ๋ยแล้วก็เบี้ย
ครับบรรยากาศซื้อขายงัวก็ขึ้นนะพี่น้อง ผู้เพิ่นมาซื้อก็มาซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มาขายก็มาขาย เรียบร้อยเป็นไปได้เนี่ย จักหมื่นน่ะเนี่ยจักหมื่น
28 หา
28,500เนาะเราเป็นลูกผู้ใด28,500เนี่ย28,500เราเป็นลูกผู้ใด
ลูกบักหยังดอกหลงซื้อ
แต่ว่าก็มีเรามีก่ออยู่เนาะ
รอครับ
เอาเบอร์โทรมาแน่นี่เบอร์โทร
087
087
8702
8702
409
409เอาโทรเข้ามาแล้วเราลูกจักตัวแล้วเนี่ย
ก็ได้สองลูกมั้ง
ลูกสองลูกเนาะนี่โทรถึงเมืองรายละเอียดถึงว่านี่พี่น้องงัวเรา กระจอกกระทงก็เว้ากันไปพี่น้องเว้ากันยาวๆกันไปพี่น้อง สวัสดีครับที่จุงไปใส่ละเนี่ยหมานไปละอ๋อเรียบร้อยแล้วโอ้นี่ติดยิบนี่คือเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเอาไปเอาไปขึ้นรถในเพิ่น เอา บรรยากาศซื้อขายงัวกับขึ้นครับพี่น้อง คนซื้อคนขายกับมาหลายวันต่อไป สวัสดีครับ จักบาทอะแม่เนี่ย
แม่ที่9,500ครับ
9,500บ่ถึงหมื่นน่ะ
ก็ครับบ่ถึงหมื่น
โอ้นี่9,500บ่ถึงหมื่นพี่นะ
ว่าสิห้องใส่หมื่นเพิ่นก็สิว่ามันหลายโพดนะ
ว่าสิห้องใส่หมื่นก็บ่ได้เนาะบ่เอาเนาะ
หลักพันครับหลักพัน
หลักพันอันนี้เด้
หลักพัน
ตัวนี้เด้
ตัวนี้5,500ครับหมื่น
15,500ตัวผู้อันนี้เด้
ตัวนี้2,700ครับ
2,700
หมื่น
12,700ตัวผู้เนาะอันนี้มีตัวผู้เอาเบอร์โทรมาได้นี่เบอร์โทรได้นี่แม่สาวตัวเดียวนี่เอาเบอร์โทรมา
098
098 561
561 3465
3465โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาการต่อกระส่งก็บอกกันไปพี่น้องบอกกันยาวๆกันไป นี่แม่อยู่นึงเอาไปดีจ้าแม่ห้อยจักบาทแล้วแม่ห้อย ฮะ จักหมื่นนี่
25,000ค่ะ
25,000แม่แยกลูกวะ
แม่เดียว
ฮะ
แม่เดียว
แม่เดียวนี่แม่แยกลูกมันแม่แยกลูกเนาะ เรามีลูกไหมนี่
บ่ลูกคือกัน
เอาบ่รู้กันเนาะนี่แม่เดียวพี่น้อง25,000โทรล่องไป นี่
25,000
เป็นไดเป็นเดาของเราวะ ร่อนสองจักบาทพะนะ
บ่ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ค่าพะนะ
เขาให้3,000แล้ว
ก็ให้3,000น่ะปลายมันเนาะ ปลายมัน3,000บ่เขาให้มันบ่
แม่นค่ะเขาให้3,000แล้วหนูว่าสิเอา3,500
เอา 23,500เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าเขาอยากได้เอาเบอร์โทรมาเนี่ยแม่ห้อย
084 826 8578ค่ะ
ศูนย์ โทรมาพี่น้องโทรเข้ามานี่พี่น้องงัวเรากระต่อกระส่งกระเว้าไปเว้าละเอียดพี่น้องตลาดมั่ว เชียงหวางยโสคลิปแรกเอาเท่านี้ก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ